สวัสดีครับ มาพบกับ Hgonkai Channel วันนี้นะครับ เราพามาตะลุยกันที่หลังโรงเรียนอุดมดารุณี
ตะลุยอะไรคะ
นะครับ ตะลุยมากินก๋วยเตี๋ยวเขาว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนะครับ เปิดใหม่อุ๊ย เจ้าอร่อย แมสขาดเลย พี่เจี๊ยบเข้าไปเอาแมสใหม่หน่อย เขาว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนะเปิดใหม่เดี๋ยว
เฮ้ย ป้าดู เดี๋ยวมางี้เดี๋ยว
เราจะลองพาไปกินกันดูนะครับ ถ้าเกิดใครอยากตามรอยนะ หลังถนนเส้นหลังนะครับ โรงเรียนอุดมดารุณีนะเป็นโรงเรียนหญิงนะครับ ประจำของสุโขทัยเขาเนาะเส้นหลังอยู่หลังโรงเรียนอุดมเลยครับ หาไม่ยากครับ ขี่มาถึงหลังโรงเรียนอุดมปุ๊บเราจะเห็นร้านเลยนะเดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันนะครับ เมนูที่ร้านมีอะไรบ้างและหน้าตาก๋วยเตี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่า
ได้ได้ครับ ครับ ครับ
เฮ้ยกินเองได้ด้วยเหรอ กินหมู
ต้มยำอะไร แล้วของตัวเองอะไร
เหมือนกันเลยค่ะ
ต้มยำ
ต้มยำ ก็จะมีอะไรไหม
อ่ะ มีอะไรบ้าง
มีกากหมูมีหมูแดง แล้วก็จะมีถั่วใช่ไหมคะ มีถั่วเขาเรียกว่าถั่วลิสง
ถั่วป่นถั่วลิสงตำ
ถั่วป่น
ตะเกียบสิ
นะ
ตัวเล็กใส่ผักไหมตัวเล็กอ่ะ
ตัวไม่ต้องก็ได้ครับ
อืม
ลองชิมก่อน
วันนี้หาถั่วไม่ค่อยเจอ
<laughs>
อันนี้ลองชิมแบบไม่ต้องปรุงก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ มาแล้วฟื้เป็นไง
อืม
ไม่ต้องปรุงก็อร่อยใช่ไหม
อืมอร่อย ไม่ต้องปรุงแต่เขาชอบเปรี้ยวใช่ปะเขาก็ต้องเติมเปรี้ยวนิดนึงทีนี้มันจะออกหวานหวานหวานนิดนึง
จัดไป ใช่ มาแล้วของน้องเดวมาแล้วน้องเดวกินเองเหรอ
อืม
แม่มันออกไปแล้วอยู่เพียมันไม่
อร่อยอร่อย
คือจะเป็น
เพี้ย
ครับ
รสที่แบบกึ่งกึ่งกับโบราณ
กึ่งกึ่ง
เป็นกึ่งๆแบบ
แบบ
โบราณ
แล้วก็คือมันเหมือนที่เราใช้ก็อย่างมะนาวใช้ของที่
โบราณ
เหมือนที่ไม่ใช้น้ำส้มไม่ใช้
อ๋อนี่ใช้มะนาวใช่ไหมคะ
อ๋อใช้มะนาวน้ำมะนาว
ใช้มะนาวใช้พริกก็ทำเองอะไรทุกอย่างทำเองหมด
เราทำเองหมดเลย
อ๋อค่ะ
ถั่วคั่วเอง
อื
ครับ
อ๋อ
ม
คือ
รสชาติดั้งเดิมว่างั้นเถอะเออ
ใช่ใช่ใช่ดั้งเดิม
รสชาติดั้งเดิม
แล้วเปิดป้าพอดีเขาหยุดไปนานแล้วเปิดลงเฟซลงนะแป๊บเดียวคนมาเลย
อ๋อ
ครับวันนี้ก็เยอะครับ
วันนี้เยอะ
ครับ
ไอเราชอบมาที่หลังไงจะได้แบบถ่ายได้สบายๆหน่อยงั้นติดคนเยอะ
อ๋อ อ๋อครับ แล้วเราที่เราเขียนไว้แปรงฟันเดือนหนึ่งเราก็จะมาแบบ เดือนหนึ่ง
อ๋อ
เดือนหนึ่งเราก็
ขอโทษนะคะ
ครับได้ได้ฮะ
ขอโทษติด
ได้
โอเค
เดือนหนึ่งเราก็แบบเหมือนทำทานกันวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อคือ
อ๋อ
ครับ
ไปทานฟรีเลยหนึ่งวัน
ครับแล้วญาติธรรมก็จะมาร่วมกัน คือมากน้อยไม่เป็นไรแต่ว่าพี่เป็นตัวหลักอยู่
อ๋อค่ะ
ครับครับ
เดือนหนึ่งจะมีหนึ่งวันนี่คือแต่ละวันก็ไม่ตรงกันใช่ไหมแล้วแต่จะจัดขึ้นมา
แล้วแต่น่าจะเอาวันหยุด
เลิกสะดวก
เลิกสะดวกเลยครับใช่ใช่
โอเค
แล้วก็นิมนต์หลวงพ่อมาวัดมาถ้ามาแจกทานปุ๊บตอนเช้าก็ทำบุญก่อน
อ๋อครับ
ทำบุญเสร็จแล้วก็แจกทานกัน
นี่ หมูกรอบ เป็นหมูกรอบแบบสุโขทัยนะครับมีเหลืองเห็นไหม นี่เส้นหมี่นะครับแล้วก็เป็นหมูแดง นี่มีหมูแดง แล้วก็มีกากหมูกรอบๆเลยเนี่ย คือตอนนี้กินคือแบบไม่ต้องปรุงเลยรสชาติโอเค แต่สำหรับพี่เอฟนี่คือกินได้เลยนะ คือรสชาติโอเคมากเลยกินกลางๆถ้าเกิดใครชอบจัดชอบอะไรก็ปรุงเพิ่มได้นะแต่ ของพี่เอฟนี่คือแบบ ไม่ต้องปรุงอ่ะกินได้เลยสบายๆรสชาติอร่อยเลย
ดูสิลูก
โจ๊กนะเดี๋ยวบ้าน นะแต่ว่า แล้วพี่แล้วก็ หนูอีกบล็อกเดี๋ยวก่อนอีกใครมาก็ได้กินแล้วเราที่นั่งไม่มีที่นั่งคือไม่มีอะไร
โอเคนะครับวันนี้เราก็พามากินก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนะครับเป็นร้านเปิดใหม่รสชาติก็ ใช้ได้ ก็อร่อยครับถือว่าอร่อยใช่อยู่หลังโรงเรียนอุดมเนาะก็จะมีปัญหานิดนึงมีข้อเสียนิดนึงคือ
ก็ถือว่าอร่อย เรื่องที่จอดรถ
ที่ถ่ายที่จอดรถนะครับมาถ้าเกิดเป็นรถยนต์เนี่ยต้องหาที่จอดค่อนข้างลำบากนิดนึงแต่ถ้าเกิดเป็นมอเตอร์ไซค์ก็สบายหน่อย ก็จอดได้ตามรายทางครับแล้วก็ต้องมาแม่ข้างบ้านเขาอ่ะต้องดูดีๆอย่าไปจอดบังบ้านเขาบ้านที่เขา
แม่แม่ แม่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 ภาษาสุโขทัย
ใช่ อย่าไปบังบ้านเขาที่มีรถเข้าออกก็ประมาณนั้นนะครับผมแต่ก็ดีราคาอยู่ประมาณ30 บาทก็อิ่มเลยนะครับผมก็ถือว่าเยอะอยู่แต่เฮ้ยทำไมเมื่อกี้เรากินไม่เจอผักวะ เฮ้ยเมื่อกี้เขามีอ๋อมีถั่วอะไร
มีถั่ว ถั่วฝักยาว
มีถั่วฝักยาว
ใช่ค่ะ
อ๋อพี่เอฟลืมดูเลยอะแสดงว่า ก็มีก็ถือว่ามีผักนะเราก็ไม่ได้หวือหวาคือ ก็ถือว่า อิ่มพอดีพอดีครับสำหรับคนตัวใหญ่อย่างพี่เอฟก็กินพอดีนะรสชาติก็ใช้ได้ครับไม่ได้ปรุงเพิ่มเลยพี่เจี๊ยบก็ไม่ได้ปรุงเพิ่มนะแต่ถ้าเกิดใครชอบ รสจัดแก่นู่นแก่นี่อีกหน่อยนึงก็คงต้องปรุงเพิ่มอีกเล็กๆน้อยๆนะครับผมถ้าเกิดเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำเนาะเมื่อกี้ตัวเองถามเขาว่ามีเมนูอะไรบ้างนะ
จำไม่ได้แล้วค่ะ
จำไม่ได้แล้วค่ะมีเมนูจำไม่ได้แล้วค่ะ
แต่พี่เขามีเมนูให้อยู่ค่ะ
แต่มีเมนูเยอะอยู่ครับก็ลองมาดูนะครับผมก็ถือว่าผ่านครับร้านนี้ ดูดิน้องโมเดลยังกินตั้งเยอะเลยสำหรับคลิปนี้นะครับ
ไก่ Channel
Hgonkai channel ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไปละบ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะอย่าลืมกด
ย
subscribe ด้วยนะคะ
ใช่ กด subscribe กันเยอะๆนะครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยกดหัวใจให้กันด้วยนะไปแล้ว